เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม GSR CH นะครับ วันนี้จะมาทำการขายรหัส พี บี กันนะครับ ไม่ได้เจอกันนาน นี่เลย ไม่ต้องเข้าเซิร์ฟคนที่มันน้อยๆนะครับ รับยศก็คือ สามบังหนึ่งจุดนั่นเอง ครับ นี่ครับฉายาฉายา มีนิดเดียวเอง จากนั้น ไปดูกระเป๋าสัมภาระกันเลย ของก็มีแค่นี้ ทีนี้ นี่นะครับ นี่ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ อัพอันนี้ยังไม่ได้เปิด เอ็ม สี่ อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิด เอ เค ก็ยังไม่ได้เปิด โอ เอ เอ็ม พี ไฟว์ เค วัน โอ เอ ทอง อันนี้ปืนไบซันนะครับ อันนี้ พี เก้าสิบ ลากูนอฟ เอส เอส จี หกเก้า ปืนที่มันมีอยู่แล้ว เชแท็ก เอ็ม สองร้อย เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด โก เค ไฟ โก กรู สิบแปด กรู ชื่ออะไรวะ ปืน อ๋อ ปืนกล็อกนะครับ นี่เลย พี เก้าเก้า ดอ อะไรวะ D Eagle G E Sport เอ็ม เจ็ด มีดกิดนะครับ มีดคิด เชียว มีดคู่อันนี้เปิดแล้ว มีแค่นี้เองครับ ตัวละครก็มีแค่นี้ อันนี้ยังยังอันนี้ยังไม่ได้เปิด ถ้าจะเล่นไดโนเสาร์ ไอเทมผมไม่ค่อยใช้อะไร มีอันเดียวครับ โอเค เออ แคนก็เวลสี่นะครับ ผมจะเลิกเล่น ผมเลิกเล่นแล้วนะ ขอราคาเที่ยว อืม เท่าไหร่ก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเม้นไว้ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ